สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้เอาฮานอยแล้วก็ลาวตาปากน้ำโพมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องผู้ใหญ่ใจบุญ เพิ่นฝันเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันว่าจั่งใดผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมั่นใจตัวใด หรือจั่งใด งวดหน้ามาเว้าสู่กันฟังในคลิปหน้าเนาะนี่ มื้อนี้เอาหวยตาปากน้ำโพมา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเจ๊แดงสิบ่เขียนเด้อค่ะเบิ่งลายมือเพิ่นสดๆไปเลยฮานอยก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ ฮานอยก็เข้าอยู่นะคะนะ มื้อนี้ก็ สำหรับผู้ใดน่ะไปซื้อ มื้อนี้วันศุกร์แล้ววัน14วันวาเลนไทน์อ๋อ ขอมอบความรักให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหนือสิ่งอื่นใดรักกันรักเหนือสิ่งอื่นใดก็รักตัวเองและก็รักคนในครอบครัวนะคะ ขอมอบความสุขให้ท่านค่ะ มาแล้วตาปากน้ำโพ ลาวพัฒนาค่ะ เอาลาวไปก่อน หรือฮานอยก่อน โอ้ยดวงไฟข่อยกันระยิบระยับอยู่ เด่นที่9กับ2ค่ะ รูด9กับ2วิ่ง9กับ2นะคะ93 23 96 26เบิ่งเด้อค่ะถ้าบ่ออก611 61หรือวัน11แล้วมันก็จะออกที่93แล้วก็23ทันทีเลยเนาะ ค่ะ นี่คือลาวพัฒนาตาปากน้ำโพแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ611 6111นะ ค่ะ โอ้ยปิดเน็ตไว้กันค่ะ บ่ปิดเน็ตก็แล่นลงมาบังท่านผู้ชม ค่ะ93 23 96 26ค่ะ อันนี้คือลาวพัฒนาของ เขาฝากมาเนาะค่ะ เด่น9กับ0ของเพิ่นเด่นหยัง เด่น9กับ2อันนี้เด่น9กับ0 090 901 9000 9101ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เขาฝากมาก็มีความแม่นอยู่นะคะฮานอยเขาก็แม่นอยู่เหมือนกัน น้อยพิเศษเขาฝากมาเอาน้อยพิเศษเขาฝากมาก่อนจิไปเบิ่งน้อยร่วมแล้วก็น้อยตาปากน้ำโพเนาะค่ะ น้อยพิเศษ78 79 88 89 878 789เด่น7กับ8ค่ะน้อยพิเศษของเขาฝากมา 46 47 56 57 น้อยปกติ 457 546 45 ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ก็ 46 47 56 57 เนาะ3ตัวกับ 457 546 น้อย VIP 3ตัว121 210 เด่นที่1กับ2นะคะ1011 2021นะคะ เอานี่คือของเขาฝากมา แล้วดูของตาปากน้ำโพเอาของตาปากน้ำโพคือบ่มีล่ะ มันคือบ่ให้มาล่ะ ฮานอยแหม ฮานอยวันที่14นี่ไง อุ้ยมีหมดเลย เมื่อกี้เป็นหยังบ่เจอ อ๋อเน็ตบ่มี บ่เปิด Wi-Fi บ่เปิด Wi-Fi มันก็บ่ขึ้นเนาะ นี่ค่ะเอา ฮานอยตาปากน้ำโพค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะเด่น4กับ7 415โอ้ย475ตา แว่นหายค่ะท่านผู้ชม แว่นเจ๊แดงหาย หาก็บ่เจอ ได้ใส่แว่นเก่า475 742 42 45เอ้า72มาเลี้ยงถือเลขน้ำกันอีกค่ะ โอ้ยเขาในกลุ่ม อยากให้ท่านผู้ชมเขาเบิดสุคนเด้เพื่อว่าเราจะได้เล่นฮานอยกับลาวเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ใช่ถูกเสมอไปดอกแต่ถูกมันก็คุ้มค่ามันน้อยตัวมันบ่ได้ซื้อหาอาจารย์10อาจารย์คือในหวยรัฐบาลเนาะหวยรัฐบาลนี่ซื้ออาจารย์นั่นแล้วซื้ออาจารย์นี่คือสิถูกซื้อไปหลายตัว20ตัว30ตัวยาวค่าหางวาวนี่บ่ถูก แต่ลาวนี่เราซื้อแค่อาจารย์เดียวหรือตัวเน้นๆเนาะค่ะ2อาจารย์เอามาผสมผสานกันบ่ถึง10ตัวเด้ค่ะ เนาะ ลงทุนหน่อย ก็ได้คุ้มค่าใครกว่ารัฐบาลไทย42 45 72 75 97 90 27 20สำหรับน้อยปกติเนาะค่ะเนาะ ก็ เอาอ่านใหม่น้อยพิเศษ42 45 72 75ค่ะ น้อยปกติ97 90 27 20 920 297นะคะเด่น2กับ9น้อยวี ก็64 67 94 97 3ตัวกับ697 964นะคะ วิ่ง6กับ9ค่ะถ้าบ่แคปหน้าจอลืมแท้หลงแท้ค่ะท่านผู้ชม นะ น้อยรวม น้อยร่วมค่ะน้อยร่วมกับ บ่ผิดหวังแน่เนาะ ย่ำเข่ากับเข่าทั้งบนทั้งล่างหรือเข่าทั้ง สองน้อยไปเลย38กับเขา VIP บ่มือนั่นเจ๊แดงก็บ่ หลงลืมเนี่ยค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อจังสิบ่หลงนี่คือน้อยน้อยร่วมสามารถเล่นได้ทุกน้อยค่ะน้อยพิเศษ VIP ปกตินะ ท่านเอาปกติกับพิเศษก็พอแล้วค่ะต่อจากนั้นถ้าถูกแล้วก็บ่ต้องเล่นอีกเด้อ หาค่าปลาทูหาค่ากับข้าว เฮาเล็กๆน้อยๆพอมีกำลังใจเนาะค่ะเนาะอย่าไปเล่นหลายค่ะ ก็เอาค่ากับข้าวเอาค่ารถค่าลาพอค่ารถบัสรถเมล์ก็พอค่ะ เด่น4กับ7ค่ะ42 45 46 49 72 75 76 79ค่ะนี่คือนอยรวมนะคะ ถ้ามานำกันเป็นแต่สะอ่อนเนี่ย แล้วเราก็หยุดซื้อเอาตัวเนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ หวังว่าสิแคปหน้าจอแล้วแล้วนะ ก็มาเบิ่ง จำให้ขึ้นใจกันแล้วกันละ611 6111 93 23 23มีออกบ่อยๆเด้อค่ะ นะคะกับ26ก็ออกบ่อย แล้วก็96 26คือลาวพัฒนาตาปากน้ำโพค่ะเอาไลค์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามคลิปหน้าเจอกับผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าวิ่งเงินแสนวิ่งเงินแสนก็ยังบ่ลงเลยเนาะงวดก่อนกับเข้าที่7เนาะค่ะเนาะเข้าที่7เป็นหลักร้อย779เนาะ เอางวดนี้สิได้ตัวใดคลิปหน้า ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซื้อสินค้า12ออยพัดบำรุงสายตา ต่อแดดต่อลมต่อกระจก กินได้บำรุงสายตาค่ะ12ออยพัดอาหารเสริมทุกส่วนในร่างกายเน้นที่ดวงตาแก้ให้เบาหวานบ่ขึ้นตาบำรุงตับอ่อนบ่ให้เบาหวานขึ้นตาเนาะค่ะเนาะ บำรุงทุกส่วนในร่างกายโดยเฉพาะดวงตานี่จะแจ้งจะหงเลยค่ะอันนี้บำรุงแคลเซียมไว้เด้อค่ะกินแคลเซียมไว้ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาปวดตามคอ ปวดนั่นปวดนี่มันเสริมสร้างกระดูกของเฮาให้แข็งแรง บ่ให้แอวลั่นบ่ให้แอว โง่บ่ให้แอว น้ำคอขาคอตีนข้อมือล่ะค่ะบ่ให้ปวดให้เจ็บตรงที่มันโปโปมันก็สิดีขึ้นมันสิบ่หายโปบ่หายโปดอกค่ะของเจ๊แดงเป็นแต่ว่ามันไม่เคยปวดสักทีเป็นเวลา10 ปีมาแล้วค่ะ กินแล้วก็หายเนาะค่ะเนาะ นะ บ่เซาโปก็สร้างหัวมันแต่ว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็เป็นของร่างกายสังขารของเฮาเนาะบ่เที่ยงบ่แน่บ่นอน อีกจักหน่อยก็ไปจากโลกนี้ไปแล้วก็สิเหลือแต่คุณงามความดีเหลือแต่คลิปเจ๊แดงนี่ละไว้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งโอ้ยเพิ่นเสียคือดาราคือนักร้องคือหยังเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาเบี้ยแก้ก็มาแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ตะกรุดอาจารย์ต้อยเบิดแล้วของเจ๊แดงยังอยู่เด้อค่ะเด้อของเจ๊แดงยังอยู่นะคะ ยังไม่หมดเด้อตะกรุดยังไม่หมด แล้วก็เบี้ยแก้รุ่นห่มผ้าจีวรนะคะเนาะของอาจารย์ต้อยส่งมาหอดมื้อวานนี้ค่ะ สวยงามค่ะท่านผู้ชม สวยงามน่าครอบครองจังเลยเจ๊แดงก็สิบรรจุใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ในกระเป๋าเมื่อคืนเจ๊แดงก็เอาขึ้นพานขึ้นฮ้านแล้วก็สวดมนต์ขอบารมีปู่ทุกรูปทุกนามที่เพิ่นได้สวดแล้วค่ะเนาะขอบารมีเพิ่นแล้วรุ่นห่มผ้าจีวรนะคะ อันนี้คือจีวรเนี่ยค่ะจีวรอยู่ข้างในเพิ่นก็ถักร้อยใส่แล้วก็มียันด้วยนะคะโดยยันนี่อาจจะมีหลายลายแต่รุ่นนี่เพิ่นส่งมาให้มีลายเดียวบ่ฮะลายเดียวนะคะนะคะเพิ่นเลือกมาลายหนึ่งลายเดียว แต่ที่จริงมีหลายลายคือกันนะคะ สวยงามน่าครอบครองน่าเป็นเจ้าของพลาดบ่ได้เด้อค่ะพลาดบ่ได้เด้สิเบิดคืออันกระบองเด้กระบองก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อทักเข้ามาได้นะคะเอาไปใส่กรอบใส่กรอบเพิ่นก็สิครอบเพิ่นก็สิครอบเนาะแล้วก็ใส่หัวก็สิเป็นหัวก็สิเป็นหัวอยู่ตรงนี้ก็สิสามารถแขวนได้ค่ะแต่ถ้าไม่ใส่กรอบก็นี้ใส่กระเป๋าเราไว้เลยค่ะ เป็นพุทธคุณนะคะกระบองอาจารย์ต้อยกระบองนำโชคกระบองมีลาภเงินทองไม่ขาดมือ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงเบี้ยแก้นี่ก็แก้ทุกอย่าง แก้จน แก้ปัญหาให้เฮาหมดทุกอย่างล่ะค่ะ แก้หยังสิว่าเด้แก้ปัญหาให้เราทุกอย่างเลยค่ะ แก้จน แก้คนทำคุณไสยแก้คนใส่ร้ายแก้เขาจะแพ้ภัยตนเองไปเนาะแก้ได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะแก้ได้ทุกอย่างเลย แก้เงินบ่มีในกระเป๋าให้มันมีเงินในกระเป๋าค่ะ <laughs> เอาขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันในลาวฮานอยตาปากน้ำโพนะคะ เจ๊แดงรีบลงคลิปก่อนก่อนสิมาวิ่งเงินแสนกัน แล้วก็มาผู้ใหญ่ใจบุญว่ายังไง ส่วนอาจารย์ต้อยยังบ่ทันมาเด้อค่ะ ยังบ่ทันมามื้อนี้14แล้ว คาดว่ามื้อนี้ล่ะ น่าจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่ล่ะบ่เกินนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความรักที่สดใสยืนยาวนะคะ สวัสดีค่ะ